บักน้ำฝนไปยังวะ
สวัสดีครับ พ่อพี่น้องสู่ขู่ทุกคนครับ โอ้นั่นที่ปีหุนจะมาพบพอกันนะครับ ผมหามทำทางครับทีมงานมือนี้ครับ โซเฟอร์รูปรอ
สวัสดีครับ
มือนี้ครับลงอุบล เอาทักทายพี่น้องเนี่ยทั้งหลัง
สวัสดีครับ
ไปเนี่ย ไปทั้งนั้น จานดุนบางแค่ กับเท้าตูนะครับ มือนี้สิพากันไปไอ ไปยังก็เง
ใหญ่บ้าน
ไปย้ายบ้านไปย้ายบ้าน
ไปใหญ่บ้านหนีน้ำท่วมมาหันว่า จักน้ำอยู่เซ่ฝนตกซื่อๆฟ้าครึ้ม ก็พากันย่านกันตื่นน่ะ มาให้ สิงท็อป ท็อปแอลหวาน มื้อนี้เพิ่นว่านให้ไปซอยเพิ่น ท็อปน้ำท่วมประจำว่า
เอาหวานเลย
สิงท็อปแอลหวาน
เอาหวานเลยเอาหวาน
อ่ะเจ้าหน่อยเดินทางครับพี่น้อง ฝนก็ตกแง่ๆบาน รถก็แฮงเริ่มร้ายแล้ว ช่วงเลิกงานครับพี่น้อง ฝนกำลังสิลงเม็ด
แต่ว่าเอือทอดหมดเนี่ย
บ่ย่านน้ำท่วมแมันบ่นี่ยันนี่
ย่านน้ำท่วมฝนตกในย่านแล้วเฮียนี่
เอาแค่เชี่ยงของเขาเนี่ยก็พอแล้วพอหาปลาไง โอ้มองหันไปเฮ็ดไฟใหม่เด้อไอ้
มองเลย
มองใต้ห่มใหม่อ่ะมองเขาตรวจอ่ะ มันกองไฟ สามเฟสเนี่ยน่ะแต่สู้มาไหนเลยแตกตุ้มน่ะต้องเปลี่ยนใหม่นั่น เปียกน้ำนะเปียกน้ำดูดเลยนะ
มองไอ้หอพักอ่ะ
อ๋ออยู่ในบริษัทน่ะ รอต้นใหม่เขาตรวจอยู่นี่กระแพงที่กระแพง
เอาถ้าเกิดน้ำท่วมมันก็ไฟฟ้าช็อต
มันก็ซ่อนแหละเอ๊ะ
เบิดที่ซั่นนี่
น้ำมันไหลทุกมือกวดอะไรกันยังก็แห้งอยู่
ตายบ้านเอา
เอายกเบเกอร์ลงอ่ะเนาะเบเกอร์อยู่ข้างถังก็มีอยู่
เออ
มันมีเอาลงบ่ได้เอาลงดับเบิดเลย
เออลง
อ๋อมีเบเกอร์อยู่หมองถังน้ำถังลาโออ่ะ
โอ้ยพี่อยู่พี่เด้
คุยกันไปนำพี่น้อง
รอสารเจ้าพี่
แม่นหมองเลาะๆศาลเจ้าอะนะ
เออมัน
มันมีเบเกอร์หมองถังอาโออยู่
อยู่แถวนนทบุรีครับ
ขันเอาลง ขันเอาลงมันกะ
เพื่อ
ไอ้
ระวัง
ย่ามดับ
น้ำท่วม
เอาลงแล้ว
มื้อนี้ก็เลยพากันไปซอยกันขนของขึ้นน้ำขึ้นหนีน้ำ จากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสองว่าซั่นว่า น้ำคือสิบ่ท่วม10 เมตรดอกว่าซั่นว่า มื้อนี้ ก็เลย สิงต้นเมืองอุบลเพิ่นพามามื้อนี้ ไปบ้านท๊อปแอวหวานครับ
ง่ายเห็นไหมก่อนครับอะไรท่านทำซ้ำถัง
ท๊อปแอวหวาน ฝนก็ โอ้ฝนตกแง่ๆเลยนี่
ผู้ใดอยู่บ้านแน่นี่ เอ้าบ่คุยกับเบิ่งนี่ล่ะ
กำลังโทรหาท๊อปแอวหวานพี่น้อง
ห่วย
เอาอยู่ไสอยู่ไสนี่
วิศวะ อีกชั้นหนึ่ง
อยู่
เดี๋ยวไอ้แล้วผมโทรบอกให้เขาเอากุญแจไปให้เขาอยู่บ้านพอดีเดี๋ยวผมโทร
โอเคโอเค
กำลังขับรถอยู่นี่อยู่ ฮอดได้ฮอดแล้วก็
เออ ไอ้พวกเราก็เก่าอันเก็บไว้ดีบ่ ถ้า
เอาเด้
เราก็เก่าที่กินบ่เบิดแหม
เออ
อยู่ไหน
อยู่บ้านมีบ่เราก็เก่าอ่ะ
ว้ายในตู้เย็นเรานี่จะไหนอยู่อันนั้น้
โอ ย
กินบ่ทันเบิด
มันเสียก็บ่ต้องอันนี้เอาเด้อ
บ่ต้องถามหา
บ่ต้องถามหา
บ่ต้องสืบ
บ่มีแล้ว
ถ้าเสียก็บ่ต้องสืบแล้วว่าผู้ใดเอาไป
ดุนบางแค่โอ้โหมีแต่ตัวสมังมือนี่ไป
โอเคโอเคไอ้แล้วนะ
โอเค
มันเริ่มขึ้นแล้วบ่นะ
การจราจรครับพี่น้องโอ้ยามมื้อแลง รถก็หลายหลาย โอ้ มุ่งหน้าสู่เซ็นทรัลเวสเกตครับพี่น้อง กำลังสิผ่าน เซ็นทรัลเวสเกตครับพี่น้อง
ครับครับ
ใกล้ถึงว่าจุดหมายปลายทางแล้ว
แล้ว สถานการณ์เป็นไงได้โทรบอก
หมู่บ้าน อยู่ข้างหน้านะครับถัดจากเซ็นทรัลเวสเกตไป เดี๋ยวเขามาในซอยแล้วพี่น้อง ฝนลงเม็ดตลอดทาง เดี๋ยวซอยแล้ว
HRB ใช่ไหม S A
CSR
N S A S R
เสบ้านหลังใด
R R
หลังนี้บ่ ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดแล้วพี่น้อง บ้านท๊อปแอวหวานนะครับ สิมาขนของ ใหญ่ ขึ้นข้างบนว่าสัญญาณน้ำท่วมฉับพลันยานตั้งตัวว่าท่าน แต่ทีมงานมื้อนี้มา4คนครับมื้อนี้ก็ได้ ต้นเมืองบนดุลบางแช่ชาวตู แล้วก็ผมนะครับ4คนมื้อนี้ครับ ไปเข้าไปข้างในกันพี่น้อง รออยู่หน้าบ้านครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบชั่วโมงแล้วล่ะเข้าบ้านบ่ได้ เพราะว่า เพิ่นไปเอากุญแจบ่ทันมาอยู่ว่าซั่น กุญแจเพิ่นฝากไว้ว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็ท้าวตู รออีกต่อไปว่าซั่นพี่น้องรออีกก่อนว่าซั่น จงว่ากันครับ
โอ้ โอ้ย
เกือบตัวนี้
หนึ่งสอง
ที่น้ำลัง
เดี๋ยวนี้ถอดสาย
ถอดออกก่อน
อุ้ยยกไม่ได้วะ
โมเมนต์
ฮะเป็นยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อน เลื่อนไปพุ่นเลื่อนพุ่นเลื่อนไปหาตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาน็อตออก
ว้าวนี่เลื่อนไปนี่
โอ้ยเรื่องเสือกเลย
เลื่อนแล้ว
โอ้ถ้าท่วม
ตัวโต๊ะหัดใดอะ
โทรทัศน์นี่เกือบเพียงเอวคนนี้เนี่ย แม่
มีอยากให้เราเอาสิวะ
บ่ได้โหดร้ายปานนั้นดอกท๊อปแอวหวานโอ้ยเนาะ
เดี๋ยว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  เอาน็อตออกก่อน
อยู่ยังไงก็
เอาอีก
เนี่ยโทรทัศน์
มันบ่ค่อยเบิ่งหรอกเบิ่งมันเบิ่งจอยไทยนะ
เออเบิ่งแต่ในมือถือก็พอ
มือถือมันก็
เปลี่ยนมา
กดหน้ากดหลัง
เออ
ยกขึ้น
ออกแล้วฟังตัวที่บ้านออก
ได้บ่ล่ะ
ออกก็มาฟังก่อน
เอาออกแล้ว
เดี๋ยวผม
ฟังตัวพุ่นออก
หลุดไปหุ่นหลุดไปหุ่นเลยหลุดไปหลุดไป
หลุดไม่หลุด
รถไปทั้งพุ่น
รูดไปมันส้นนี้
หลุดมันส้นเนี่ย นี่เอาตัวอย่างกัน
รูดตัวรูดไปพุ่นอ่ะ
ตู้เย็น
เอายก
พวกของสำคัญว่าจะขึ้น
นี่เดี๋ยว
ชั้นสองเบิดเลยว่าฉันว่า
ไป ปักไฟเลยปักไฟเลย
มวนใส่
มาทวงแล้ว
บ่เคยเปิดเปิดโทษละ
โอ้ตกใจอะไร
ตกใจตกใจปวดว่ามันอยู่ในออฟฟิศเราแบบยางกว่ามันซัดดี
ไปลงสอบมัน
มันอย่างมัน
ตอนนี้สิเอาสิย้ายตู้เย็น
โอ้โห
ขึ้นทั้งโต๊ะนี่
เอาลงขึ้นตรงโต๊ะ
ปาดโถ นี่ครับพี่น้อง
แล้วเอา
เอาขึ้นยกขึ้นซะก่อน
มันขึ้นข้างบนนี่
แต่ถ้ามันท่วมมันก็ท่วม
อ้าว ยาว
อยู่ที่บ้านนะ
ย้ายขึ้นเรียบร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวย้ายของให้ก่อน
อุ้ย สัตว์แก๊กเลยตกใจเลย
ขึ้นพื้นที่สูงนี้น้ำไฟช็อตเดี
อ๋อมัน
จริงๆอยู่ด้วยกันหลายคน
ระวังเด้ระวังเด้ จานดุนยินเห็นได้ซื้อเด้
มีแต่ไผ่ที่เอาไปเรียนบ้าน
โอ้โห
ไปกันพ่อ
มา
แล้วต่อไปนี่คือมอเตอร์ไซค์
ไปเที่ยวนะไปนั่ง
มอเตอร์ไซค์ขึ้นใช้นี่
นี่
ขึ้นใช้โต๊ะนี่
โต้ละ
โอ้โหตายห่า
พ่อ ครับที่เหลือมันจ้างมัน
ต้องหาอะไรรัดไหม มอไซค์
และแล้วเอาขึ้นโต๊ะเรียบร้อยครับพี่น้อง
ไม่ต้องลงมาเลย
ไม่ถึงเต็มที่ก็ ประมาณนี้ ปีนี้
บ่ถึงดอก
หนูว่ามันไม่ถึงหรอก
กลับจะไม่มีเลย
อืม
ยกขึ้นที่สูงเรียบร้อย เอายังอีก
พอ
บอกว่าเครื่องซักผ้าก็ทิ้งแบบ โทรหาก่อน
เครื่องก็ ปุ่นเครื่องก็พาก็นะ
ถามมาก่อน โทรหาก่อนแป๊บนึงฮัลโหล
มาถามเบิ่ง
เอายังกินเนี่ย
แค่ละเครื่องซักผ้า อันเดียว นี่เครื่องซักผ้าตัวเดียว
เครื่องซักผ้าว่างบนโต๊ะว่าสั่นมันสิสร้างมันสิว่างหมดได้เอา
โต๊ะซะอีก
นี่
โอ้ยหมว่างอะไรเครื่องซักผ้า
มี
บ่ได้
เห็นแต่เก้าอี้เนี่ยใส่เก้าอี้ที่ละนี่
เอาใส่เก้าอี้ได้อยู่
เออ
มีสี่ตัวว่าไอ้ตัวขามัน500พร้อม
ภารกิจสุดท้ายบ่นี่หรือจังไดนี่
ตัวสุดท้ายแล้ว
เครื่องซักผ้า
ยังว่าสั่น
ฮะ
ยังจังได
เพิ่นว่ามันน้ำมันมาสุดวีมันขึ้นฮอดแข้งนึงรถเพิ่นน่ะเพิ่นเอาอิฐบล็อกออกเห็นบ่น่ะ น้ำมันท่วมสุดปี ให้มันเลื่อยแข้งนึงเอาขึ้นนี่ก็ได้ไหม
แต่ซ้ำนั่นเนี่ย
ปีนี้บ่ฮอดแค่
ยกขึ้นโต๊ะนี่ยกขึ้นโต๊ะนี่เครื่องซักผ้านี่
มันขึ้นสุดปีเห็นบ่นั่นเพิ่นเฮ็ดไป
เออ
มันอันไว้
ยกต้น
โอ้ยเบาอยู่หรอก
ไหนสองคนได้อยู่ ผู้แสผู้สาว50 60โลยกได้อยู่นี่
อาจารย์
ใช้เครื่องซักผ้า
นี่ละ
เรียบร้อยเนาะ
เออ
อ้าวท่วมมาวัน
มองมีได้บ่นี่
โอ้
โอ้ยร้อยละ
ย มันก็ลอยอยู่นี่แหละ
เขาบ่
เออเอาหมอนะกับกา
น้ำท่วมหม้อเนี่ยเอาหม้อเนี่ย น้ำท่วมหม้อ เรียบร้อยครับพี่น้องตู้เย็นเพิ่น
เอากา
เครื่องซักผ้ายกไว้ที่สูงแล้วมี บันได รถมอไซค์ก็เอาไว้ถึงโต๊ะ ของบางส่วนก็ ขึ้นไปไว้ข้างบนนะพี่น้อง
สติ๊กเกอร์
โอ้ยสวยยังคือ
ไม่ต้องก็ได้
ของ
เล็กๆน้อยๆไม่ต้อง
เอาของมีราคาพอแล้ว
มีเหล่าเก่าบ่เหล่าเก่าเหล่าเหลือเขามีบ่
มันมีอยู่ ไปเบิ่งนู่นน่ะมันมีเป็นสี่คนอยู่แน่เปิดเบิ่ง
ไปเบิ่งเหล่าเก่าเหล่าเหลือไปเบิ่งกันนะ
โอ้ย
โอ้สิมันกันนะของแท้หรือของปลอม
โอ้ยของปลอมของปลอม
โอ้ยเศร้าๆไปของปลอมนั่นน้อย
สมน้ำเพิง
เออ ครับพี่น้อง ภารกิจยกของ ขึ้นที่สูงให้ บ้านของ ท๊อปแอวหวานเรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ยกเจ้าของสำคัญของใหญ่ๆเพิ่นขึ้น ที่สูงนะครับ เพิ่นที่แรกว่าสิเอามอไซค์ขึ้นชั้นสองบาบอคอแตก มันเอาขึ้นบ่ได้ ก็เลยเอาขึ้นไว้ตั้งไอ้เก้าอี้นะครับ ส่วนตู้เย็นก็ เอาขึ้นไว้เทิงโต๊ะนำนะครับผมมื้อนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยกำลังเดินทางกลับ
20 บาท
เสร็จ
20 บาทพอปะ
เดี๋ยวพอเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วครับ ก้อยขมก้อยขมๆเลยนะ
ก้อยวะ
เออก้อยขมๆตัว นี่ครับเนื้อสดๆใหม่ๆก้อยขมๆครับ ร้านอยู่
เก้าอี้แดง
ชื่อร้านเก้าอี้แดงว่าซั่นครับผม อยู่เส้น บางกรวยไทรน้อยครับเข้ามาจะอยู่ซ้ายมือ ทางไปไทรน้อยนะครับ
มีโยกิย่าง
นี่นะครับ ไหวผมมาก็ต้มข้างในแซ่บๆเลย หลังจากเสร็จภารกิจครับพี่น้อง นี่ครับ มันนั่งเล่นอยู่ บ้านอาจารย์ดุล ดุลบางแค นักข่าของแห่งลุ่มเจ้าพระยา ดุลบางแคมื้อนี้ครับ
รุ่นแม่น้ำมูลตัว
อืมลุ่มแม่น้ำมูลนี่เนาะเออแถวนั้น
ลุ่มแม่น้ำมูล
มื้อนี้ครับมื้อนี้
ศรีสะเกษศรีสะเกษ
ก็มานั่งแก้เมื่อยพักผ่อนกันครับพี่น้องหลังจากใส่กำลังว่างซ่ามากบางหันนี่ ครับมื้อนี้ครับมากินข้าวแซ่บๆกันครับพี่น้องพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม